นัวแซ่บจะบอกใครเลย ส้มตำเลิศมาก กรอบค่ะ ภายใต้ความแข็งมีความกรอบมีความนุ่มกับส้มตำไป ค่ะทุกคนวันนี้ป้าสอนนะคะ พาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ชาว YouTube นะคะ FC ป้าสอนที่น่ารักทุกคนนะคะ มากินส้มตำนะคะรสแซ่บๆนะคะนัวๆนะคะ รวมถึงนะคะ จะมีข้าวปุ้นนะคะ และแคบหมูด้วย วันนี้เป็นส้มตำนะคะ ปูปลาร้านะคะแซ่บๆเผ็ดๆนะคะ ทุกคนตำสูตรพริกแห้งพริกสดผสมกันนะคะแซ่บนัวครัวอีสานบ้านป้าสอนกันเองนะคะ วันนี้เรามาแซ่บนัวกับป้าสอนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นง่ายๆสไตล์ครัวป้าสอนพาชิวพาชิมค่ะสอนก็จัดจานรอเพื่อนๆไว้เนิ่นนานนะคะ โอ้ยจนมาหมดขึ้นมาซอยป้าสอนกินแล้วพี่น้องเอ้ยยังไงก็มดก็จะได้เข้าท้องไปนำกันกับป้าสอนแล้วก็ส้มตำ เราก็จวดๆกันเลยนะคะ ทุกคนไม่ให้เสียเวลาค่ะ เพราะความแซ่บไม่รอใครนะคะแล้วก็เราก็มัวแต่บรรยายสาธยายส้มตำป้าสอนก็จะบ่แซ่บบ่นัวเนาะเพราะว่าตำมาใหม่ๆนี้กำลังแซ่บกำลังนัวเลยค่ะทุกคน โอ้ยน้ำลายแตก ผักแกล้มก็จะมีในส่วนของผักพายกับผักกระถินนะคะกระถินอ่อนนะคะทุกคนจะเป็นผักพายนะคะแกร็บกรอบกรอบแก๊บนะคะทุกคนแล้วก็กระถินนะคะ เพิ่มความนัวความแซ่บกระถินคืนถิ่นกระถินริมรั้วบ้านห้าวพี่น้อง มาแซ่บนำกัน โอ้ยน้ำลายแตก อันดับแรกก็ขอจวดส้มตำก่อน โอ้ยส้มตำปูปลาร้าครกละ30 บาทพี่น้อง นัวแซ่บนะคะ เป็นอาหารกลางวันชั้นดีของป้าสอนเลย น้ำปลาแดก นัวแซ่บจะบอกใครเลย เผ็ดมากนะคะทุกคน พริกแห้งนี่คือแบบ เผ็ดจี๊ดขึ้นสมองเลย ใครชอบส้มตำแบบ เด็ดๆต้องจัดพริกแห้งนะคะ ไม่ทำให้คุณผิดหวัง แคบหมูก็จะแซ่บก็จะนัว เข้าส้มตำมาก กระถินขึ้นถิ่น กระถินนั่นอ่อน ส้มตำเลิศมาก แกะออกมานะคะ กว่าเราจะได้ตั้งกล้องกว่าเราจะได้พูดคุยกับเพื่อนๆ ปกติส้มตำเนาะถ้าไม่แซ่บจริงมันจะเซ็งค่ะทุกคน ทุกคนเข้าใจคำว่าเซ็งไหม <laughs> มันจะจืดมันจะจ้างมันจะบะนัวจะบะเสียมันจะบะหอมตอนตำเสร็จใหม่ๆแต่อันนี้ หอม กลิ่นรสชาติอยู่ครบค่ะเหมือนตำออกจากโคกใหม่ๆ แคบหมูเคี้ยวให้ฟันระเบิดไปปากไปเลย กินแคบหมูเสร็จต้อง ไปหาใส่ฟันปลอมนะคะ แข็งโป๊ก กรอบค่ะ ภายใต้ความแข็งมีความกรอบมีความนุ่มกับส้มตำไป แต่เราต้องยอมกันนะคะคนเราต้องยอม เพราะมันแซ่บจริง แคบหมูเขาเด็ดมาก แคบหมูถุงละซาว หายากเด้พี่น้องแคบหมูถุงละซาวสมัยนี้ แซ่บมาก อาหารบ้านนอกอีสานอีสานสไตล์ป้าสรพาชิวพาชิม โอ้ยดีใส่ตาข่อยซะเนาะ มันไม่ใช่ได้อยู่นะคะ แต่มันได้มาก รสชาติมันได้มาก โอ้ยข่อยก็เสียบเนาะ นัวอีหลีนัวอีหลีพี่น้อง ผักพาย ผักพายมีความอิ่มน้ำ เป็นผักเนื้อเบาๆ มีความพองแต่มีความอิ่มน้ำ เคี้ยวเข้าไปนี่ นุ่มๆกรุบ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  แช่เย็นกรอบๆ แซ่บไม่ต้องห่วงสวยค่ะวันนี้แซ่บมาก ขออีกคำค่ะทุกคน แคบหมู แคบหมูป้าสร เลิศ อร่อย แต่เราก็ต้องบรรยะบรรยังนำแน่พี่น้อง เห็นว่าแซ่บๆ ก็จะหมูหมดจานบ่ได้ใด บ่ได้ มันสิยากกลางคืน ยามหลับยามนอนแซ่บ กำลังฝันว่าได้เลขได้เบอร์ กำลังฝันว่าอัน กำลังได้เลขเด็ดอยู่ ปวดท้องขึ้นมาเฮ็ดจั่งใด เลขหายตั๊ว อย่างนั้นเฮาก็ต้องกินแบบมีมารยาททางสังคมแน่ หมูมันเข้าไป แซ่บ นัว ข้าวปุ้นข่อยสัดเบิดเลยพี่น้อง แก้เผ็ด เนาะ โอเคเนาะ ไปละ บ๊ายบายค่ะทุกคน อย่าลืมมาแซ่บนัวกับป้าสรกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าสรด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอไปหาน้ำกินก่อนพี่น้อง บ่ไหว ข่อยได้บักโม่ แก้เผ็ด ดีนะ ที่ข่อยรอบคอบ ข่อยเตรียมบักโม่มาพี่น้อง ถ้าไม่นั่น ข่อยคือสิเหย้า โอ้ย แซ่บ เหย้าส้มตำ โอ้ย ปากเวอร์ละ